ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมKORRAeieiนะ ก็นะครับผมหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยผมตัวเกม eafc 24 เนี่ยหรือที่เราเคยเรียกกันว่า FIFA 24 เนี่ยตอนนี้เขาทำการเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น EA Sport FC 24 หรือเรียกสั้นๆว่า EAFC 24 ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นตัวย่อนะครับผมนะโอเคก็ได้ทำการเปิดตัวอย่างแรกเป็นตัวอย่างเต็มตัวอย่างแรกนะครับผมแล้วก็ข้อมูลชุดแรกออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมโอเคครับอย่างที่เราทราบกันดีนะก็หน้าปกใน eafc 24 เนี่ยครับผมคนที่ได้ขึ้นหน้าปกเนี่ยเป็น Erling Braut Haaland นะครับผมไม่ใช่เอ็มบัปเป้แล้วนะเป็น Erling Braut Haaland ครับผมนะก็ขึ้นเดี่ยวเลยใน Standard นะครับผมในหน้าปก Standard Edition ส่วนหน้าปก Ultimate Edition เนี่ยมันก็จะเป็นรูปที่เป็นรูปแบบคล้ายๆ The Sim อะครับผม <laughs> เป็นรูปที่คล้าย The Sim เป็นรูปรวมนะครับผมส่วน Standard เนี่ยฮาลันขึ้นเดี่ยวเลยครับผม ในส่วนของตัวเกมนะครับผมตอนนี้ก็เปิดให้ Pre-order เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถเข้าไป Pre-order ได้เลยนะครับผม แพลตฟอร์มที่ลงก็เหมือนเดิมครับผม PS4 PS5 Xbox PC PS เซอร์ไพรส์ตรง PS4 ยังได้ไปต่อได้แหละ PS5 Xbox PC นะครับผมนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี 2 เวอร์ชันนะครับผมเหมือนเดิมครับผมเหมือนกับภาคที่แล้วเลยก็คือจะมีเวอร์ชัน Standard Edition กับ Ultimate Edition ครับผมก็จะได้ของเหมือนกันแต่ก็จะมีส่วนที่ต่างกันด้วยครับผมส่วนที่ต่างกันก็จะมีเวอร์ชัน Ultimate นะครับผมจะได้นักเตะ Team of the Week week แรกนะครับผม1ซองครับผมใน Ultimate Team นะชุดแข่ง Nike ครับผมใน Ultimate Team ครับ นักเตะตัวยืม Nike Ultimate Team ครับผมแล้วก็มีสิทธิ์เข้าถึงแคมเปญ Nike Ultimate Team วันที่ 22 กันยายนนะครับผมไอ้ส่วนตรงเนี้ยไอ้ส่วนตรงเนี้ยไอ้ที่ผมพูดไป 4 อย่างเนี้ย Ultimate Team จะได้นะ Standard จะไม่ได้ครับผมแต่ผมว่าก็ผมมองว่ามันไม่ใช่จุดเด่นอะไรมากไอ้สีนี้ผมว่ามันยังดูเฉยๆแต่สิ่งที่พิเศษตรงนี้แหละจะเป็นจุดตัดสินใจครับระหว่าง Ultimate Edition กับ Standard Edition ครับผมเรื่องแรกครับผมก็คือ FIFA Point ครับผม 4,600 แต้มครับผมขออภัยครับไม่ใช่ FIFA Point ติด ติดเรียก FIFA Point <laughs> เล่นมันชื่อ FIFA มาไง ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น FC Point แล้วครับผมนะ 4,600 แต้มครับผม ไอ้ส่วนตรงเนี้ยมูลค่าเนี่ยก็เกือบเกือบพันแล้วนะ น่าจะประมาณ1,100แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ถ้าต้องไปซื้อข้างนอกซื้อแยกข้างนอกนะไอ้ FC Point ก็เอาไว้เปิดแพ็คอะไรอย่างนี้ในโหมด Ultimate Team ครับผม แล้วก็ได้เล่นตัวเกมเต็มก่อน 7 วันครับผม ก็อย่างที่บอกไปตัว Standard ได้เล่นวันที่ 29 ครับผม Ultimate เนี่ยได้เล่นวันที่ 22 ครับผม แล้วก็ไฮไลท์หลักๆเลยครับผม อันนี้คือไฮไลท์สำคัญเลย ก็คือนักเตะครับผม UEFA Champions League Ultimate Team Hero ครับผม เป็นการนักเตะพิเศษในโหมด Ultimate Team ครับผม ถ้าใครอยากได้ใบนี้ต้องซื้อเวอร์ชัน Ultimate เท่านั้นครับผม แล้วต้องซื้อก่อนวันที่ 22 สิงหาคมครับผม แล้วการนักเตะใบนี้จะ add เข้ามาใน ID เราวันที่ 27 พฤศจิกายนครับ ต้องสั่งซื้อ Pre-order นะครับผมก่อนวันที่ 22 สิงหาเท่านั้นนะ ถ้าสมมติว่าไป Pre-order วันที่ 23 24 สิงหาหรือว่าไปเดือนกันยาแล้วเนี่ย จะไม่ได้ตัวนี้นะครับผม แต่จะยังได้สิทธิ์เข้าเล่นก่อน 7 วันกับ 4,600 แต้มอยู่นะครับผมนะส่วนตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับผม ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องราคากันบ้างแล้วกันนะครับผม ราคาที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยณปัจจุบันนะครับผมใน PC กับ PlayStation นะครับผมเอา2แพลตฟอร์มนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ผู้เล่นเยอะมากนะครับผม ราคาใน PC เนี่ยตัว Standard นะครับผมจะอยู่ที่ 1,899 บาทครับผม ส่วน Ultimate เนี่ยจะอยู่ที่ 2,699 บาทนะครับผม ในส่วนของ PlayStation เนี่ย Standard จะอยู่ที่ 2,353 ครับผม แล้วก็ Ultimate เนี่ยจะอยู่ที่ 3,423 บาทนะครับผมนะ ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเนี่ยสามารถสมัคร EA Play ครับผมเพื่อที่จะเอามาเป็นส่วนลดราคา 10%ได้นะครับผม ในส่วนวิธีการซื้อยังไงให้ถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผม แต่อันนี้มาบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในตัวเกม EAFC 24 เนี่ยมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม ก็อย่างแรกเลยครับผมก็จะเป็นระบบ Hypermotion นะครับผมยังเป็น Hypermotion เหมือนเดิมนะ แต่เป็น Hypermotion เวอร์ชัน5 แล้วนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน5 นะครับผม FIFA 23 เป็นเวอร์ชัน2 นะครับผม EAFC 24 เนี่ยเป็นเวอร์ชัน5 ไม่รู้ 3 4 หายไปไหนนะ Hypermotion เนี่ยจะเป็นระบบที่รวบรวมแอนิเมชันใหม่ๆครับผม ในปีนี้เนี่ยจะใช้วิธีการจับภาพเคลื่อนไหวในการแข่งขันเกมฟุตบอลจริงๆนะครับผมมากกว่า 180 แมตช์เลยนะครับผม ระบบที่2นะครับผมเป็นระบบ Play Style นะก็จะเป็นระบบที่ทำให้เกมสมจริงยิ่งขึ้น motion นักเตะสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมโดยผ่านการเก็บข้อมูลจาก Opta เลยนะครับผมนะ แล้วก็มาในส่วนของโหมด Ultimate Team นะครับผมโหมดย่อย Ultimate Team นะ ในปีนี้เนี่ยเราจะสามารถเล่นนักบอลหญิงได้แล้วนะครับผมจะมีนักฟุตบอลหญิงนักฟุตบอลอาชีพหญิงเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ Ultimate Team นะผมเราสามารถจัดลงทีมได้เหมือนนักเตะผู้ชายเลย เราสามารถใช้แบบอย่างเช่นแบบ เราอาจจะใช้กองหน้าเป็น แซมเคอร์ของเชลซีแล้วก็เอาไปยืนคู่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็ได้เลยนะครับผมสามารถ mix กันผสมทีมได้หมดเลยครับผมนะนักเตะเอาง่ายๆก็คือนักเตะหญิงเนี่ยจะมามีส่วนร่วมมีบทบาทใน Ultimate Team ปีนี้นะครับผม อย่างที่2นะครับผมก็คือระบบ Ultimate Team Evolution นะครับผมเป็นการเลือกนักเตะบางคนในสโมสรของเราในทีมของเราเนี่ยมาปั้นให้เป็นตำนานสโมสรครับผมก็จะสามารถอัพค่าพลังขึ้นไปได้ สามารถเปลี่ยนพื้นหลังเปลี่ยนกราฟิกอะไรอย่างนี้ได้ครับผมอันนี้ที่เขาโฆษณาไว้นะ แล้วก็ในโหมด Career Mode นะครับผม Career Mode ปีนี้เนี่ยถูกใจผมมากเพราะว่า Manager Mode เอาที่ Manager Mode ก่อนครับผมจะมีระบบSpectate Mode นะครับผมก็คือ เราสามารถเป็นผู้จัดการทีมที่นั่งดูนักเตะเล่นกันจริงๆได้แล้วครับผมก็คือไม่ต้องไปนั่งกดเองแล้ว คือก่อนหน้านี้เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยต้องลงไปเล่นผ่านจอยนึกออกไหมก็เหมือนเราไปเล่นเองอ่ะทีนี้เราจะเป็นผู้จัดการทีมที่เรานั่งดู แล้วเราสามารถแก้เกมได้แล้วครับผมนะอย่างที่2ครับผมเป็นของ Player Mode นะใน Career Mode Player Career Mode นะครับผมเป็นระบบ Player Agent ครับผมก็จะมี Agent ของนักเตะเข้ามาประมาณนั้นแหละครับผมและสุดท้ายครับผมในส่วนของ Pro Club ปีนี้ครับผมยินดีกับแฟน Pro Club ด้วย cross platform ได้แล้วนะครับผมนะสามารถ cross ข้ามแพลตฟอร์มได้เหมือนกับ Ultimate Team เลย Ultimate Team cross ได้ยังไง Pro Club cross ได้อย่างนั้นเลยครับผมนะ โอเคครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EAFC 24 นะครับผมข้อมูลชุดแรกผ่านตัวอย่างแรกนะครับผมนะก็เดี๋ยวในส่วนตัวผมคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีเหมือนคล้ายๆภาคที่แล้วก็คือเจาะลึกของแต่ละโหมดอะไรเงี้ยเป็น Deep Dive ของแต่ละโหมดออกมา เดี๋ยวพอถึงตรงนั้นผมก็จะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับผมแต่ว่าสำหรับตัวอย่างนี้ในข้อมูลชุดแรกนี้ก็จะมีหัวข้อใหญ่ๆจะมาเป็นภาพรวมซะมากกว่านะครับผมโอเคยังไงคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่วยกันกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ โอเคครับ ขออนุญาตโปรโมทกลุ่มสักนิดนึงนะครับผม กลุ่มนี้ชื่อ EA Sport FC Community by กอลา FIFA 23 เป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมอยู่บน Facebook นะ กลุ่มนี้หลักๆก็จะมีการแบบรีวิวนักเตะนะครับผมรีวิวแผนเรื่องของเทคนิคการเทรดนักเตะเก็งกำไรอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเป็นคนลงรายละเอียดเองนะครับผมซึ่งเป็น Exclusive นะ อาจจะไม่ได้โพสต์ที่เพจหรือไม่ได้โพสต์เป็นคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดเข้ากันได้นะครับผมหรือเข้าตามชื่อนี้ก็ได้เลยครับผม EA Sport FC Community by กอลา FIFA 23 Search ได้เลยครับผม